เอาละครับวันนี้เรามาดูสวนทุเรียนกันนะครับ บุกแหลกป่ายางเลยนะครับ ดูครับโยกเยกเลยนะครับทางมีแต่หนทรายนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราเอารถเตี้ยมาไม่ได้นะครับต้องเอารถสูงมา ไม่งั้นติดลมนะครับ โอเค ถึงแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะถ่ายถนนใหม่นะครับ นี่อยู่ในป่ากับมีหนทางดีเดี๋ยวนี้
แล้วก็ออกสู่ถนนใหญ่ เย้ โอเค
บ่ได้สิถ่ายสิถ่ายให้เห็นว่าเอ่อตำบลตบหูมันบ่คือหมู่ <laughs> ทางเข้าป่ามันสิเฮ็ดดีนะแต่ว่าทางไปเมืองบ่แม่นทางเข้าป่า
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
How do you do? Okay.
Here I am, here I am, how do you do?
Wow.
Are you?
ดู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 ฟันดู ว้าว เราจะข้ามแม่น้ำไปแล้วนะ
How do you do? Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yeah. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?